สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ไฟท้ายนะครับ Toyota Camry Hybrid นะครับ เป็น ACV 40 นะครับ มาด้วยอาการไฟตัว C ติดไม่ครบนะฮะ ไม่ครบทั้งตัวนี้นะครับ และก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดด้านข้างฝั่งนี้อันเดียวนะฮะ บนและล่างไม่ติด ทำการแก้ไขนะครับ ให้ติดครบแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมจะส่งกลับวันนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่ใช้ Toyota Camry อยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ หรือว่าสีฟ้าไฮบริดแบบนี้นะครับ เจออาการไฟตัว C ติดไม่ครบ เรารับซ่อมนะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ ใช้เวลาซ่อมแค่ 1 วันนะครับ พร้อมส่งกลับได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาอยู่ สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับใน Facebook สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ